ผมจำได้ว่าคุณวิษณุเนี่ยแกเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้หลายครั้งอาคุณผู้ชมนะอาผมไปดูข่าวไทยรัฐก,ก่อนคุณผู้ชมครับข่าวไทยรัฐตั้งแต่วันที่18พฤษภาคมปีนี้นะหลังการเลือกตั้งได้ได้สี่วันวันนั้นเนี่ยคุณวิษณุบ,บอกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหากไม่ผ่านก็ยังเสนอชื่อซ้ําได้นะคุณวิษณุพูดเองนะะนี่นี่ข่าวไทยรัฐนะครับ หากเสนอชื่อไม่ผ่านก็เสนอชื่อซ้ําได้เอา้าแล้วทําไมวันนั้นพูดแบบเนี้ยแล้วทําไมวันนี้ไม่ได้พูดแบบนั้นเห็นไหมขณะที่ทางกฎหมายหากโหวตชื่อคนดิเดตนายกบลปีคนใดคนหนึ่งไปแล้วไม่ผ่านคือตอนนั้นยังไม่ได้พูดชื่อพิธาขึ้นมาเลยนะครับบอกว่าโหวตคนใดคนหนึ่งไม่ผ่านจะสามารถนําชื่อเดิมกลับมาโหวตได้อีกหรือไม่เห็นไหมได้อีกหรือไม่คุณวิสุก,ก็บอกว่าได้โหวตมันทุกวันนั่นแหละชื่อเดิมก็ได้อา้าคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับคือบ้านเมืองอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในสถานการณ์นี้มันไม่ปกติวันหนึ่งวิศณุบอกโหวตได้โหวตทุกวันนะโหวตทุกวันเลยแต่พอมาวันนี้โหวตไม่ได้เห็นไหมฮะแล้วก็เถียงกันพอเถียงกันปุ๊บเนี่ยหวยไปออกที่ใครรู้ไหมครับหวยก็ออกที่ประธานวันนอไงว่าประธานวันนอไม่ตัดสินในหลักที่มันถูกคือคุณผู้ชมกฎ หรือว่าหลักที่ถูกต้องมันใช้เสียงโหวตไม่ได้นะครับมันใช้เสียงโหวตไม่ได้เหมือนเราทาผิดกฎหมายอะไรแบบเนี้ยแล้วเราอยู่ๆเราไปบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ตำรวจมาจาับไม่ได้ต้องโหวตก่อนนะยังมาจาับไม่ได้ต้องโหวตก่อนอะไรแบบเนี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นข้อคือฝั่งฝั่งหนึ่งอะ่ะเขามี250หสวอ,อแล้วทรงเขาก็ไม่เอาพิธาเอาก้าวไกลแม้ว่าเขาจะมีหลายร้อยเหตุผลนะครับมันก็เป็น มันก็เป็นรายละเอียดอนะแต่เป้าหมายคืออนะไรเพรว่าโหวตกี่ครั้งถ้าพิทากับก้าใครจะได้ประโยชน์โอกาสที่มันจะแพ้มันก็เห็นกันอยู่นะครับากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ x ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคคนนอร์มอลยุคคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3าแล้วนะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมู มี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพิกิหนสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับนี่ฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะนี่ครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะนี่สูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าถ้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อา่าสนใจพิมก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นล,ละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาทาหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด o r r m l l Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะค,คุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทําสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อวดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีแล้วน่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งไหยุดไม่กี่วันน่ะนะปีหนึ่งหยุดไม่กี่วัน,นะนะน,วนขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าที่จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง <c oughs> ก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อ,อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยเสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับอา่าผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไส้อัวยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะไเช่นงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้หงอกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําส่งทําสั่งทําส่งสั่งทาส่งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ สามปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วเพราะแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาท นะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณนี้นะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านน้ำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลรราชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์เขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนีบ่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมีสองแบบนะแมงดาก,กับปลาระ,ราะแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละร้อยยี่สิบบาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมนีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับ เป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเ็าจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลออร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละร้5บาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่ฮะนะครับนะ,ะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานึงนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสด ใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่งทุกวันส่งทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับตนขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจำพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอีซี่ยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ